ผ่อนคลายมากๆเลยครับโดนเส้นโดนเส้น นี่ไม่ได้ยกเองนะครับมันกระตุกเองครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติน นิ่มสิริเรืองผล หรือหมอเฟรม เป็นแพทย์ประจำศูนย์กระดูกและข้อ ศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ Health Charming คือมหกรรมสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครบรอบ หกสิบห้า ปี งานนี้เราเลยจัดใหญ่จัดเต็ม และทางทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ยกทีมแพทย์เฉพาะทางทุกสาขาจากศูนย์ศรีพัฒน์มาไว้ในงานนี้ด้วยนะครับ งานนี้จัดขึ้นวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา แล้วเรามาเจอกันมาดูแลสุขภาพไปด้วยกัน และมีความสุขความแข็งแรงด้านสุขภาพไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดูงานที่ตึกศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับโดยเขาจัดเตรียมความพร้อมต้อนรับงาน Health Charming ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ซึ่งเขาจะยกทีมห้องปฏิบัติการและเครื่องปฏิบัติการไปให้บริการทุกคนภายในงานด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องเกาต์น้ำตาลและเบาหวานภายในงานเขานำเครื่องตรวจน้ำตาลและกรดยูริกไปไว้ด้วยสามารถไปใช้บริการได้นะครับอีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่มนุษย์วัยทำงานหลายคนต้องพบเจอนั่นคือออฟฟิศซินโดรมท่านใดที่ปวดข้อบ่าไหล่ภายในงานเขามีเครื่อง พี เอ็ม เอส รักษาอาการปวดเมื่อยด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผมไปลอง test ดูแล้วครับบรรเทาอาการได้ดีจริงๆอีกหนึ่งเครื่องมือที่บรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ดีเหมือนกันนั่นคือเครื่องมือ shock wave หลังลอง test ผ่อนคลายกล้ามเนื้อดีเช่นกันครับ ใครที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมไปลองปรึกษาได้ที่งาน Health Charming ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วเราต้องเป็นแว่นตาไหมถึงจะได้อยู่ในสายตาเธอเออไม่ใช่นะครับสำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องสุขภาพของดวงตาที่งาน Health Charming ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เขามีบริการตรวจวัดสายตาและตรวจสุขภาพของดวงตาด้วยนะครับแอบบอกมีเครื่องสปาเปลือกตาด้วยนะผ่อนคลายมากๆเลยอีกอย่างภายในงานเขามีบูธหอแว่นสำหรับท่านใดที่อยากได้แว่นสายตาใหม่มาปรึกษาได้ที่นี่เลยและทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงกิมมิคเล็กๆของงาน Health Charming เชียงใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆภายในงานครับเขามีหลากหลายกิจกรรมที่รอให้ทุกท่านไปเข้าร่วมงานนี้ด้วยโดยงานจัดที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่มแล้วพบกันนะครับ